สวัสดีครับวันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องที่เอ่อผมว่าหลายคนคงเคยสงสัยนะครับว่าพระพุทธเจ้าที่เราเคารพนับถือกันเนี่ยท่านมีตัวตนอยู่จริงในประวัติศาสตร์หรือเปล่า
ค่ะ เป็นคำถามที่น่าสนใจมากค่ะ
แล้วพวกเรื่องราวพุทธประวัติต่างๆ ที่เราเรียนเรียนกันมา มันมีที่มาที่ไปจากแหล่งข้อมูลไหนเป็นหลักบ้าง วันนี้เราลองมาตามรอยเรื่องนี้กันครับ
ได้เลยค่ะ คือถ้าพูดถึงพุทธประวัติที่คนไทยคุ้นเคยกัน ส่วนใหญ่เลยนะคะ ก็จะอิงมาจากหนังสือปฐมสมโพธิกา
อ๋อครับ เล่มที่สมเด็จพระมหาสมณเจ้าท่านทรงนิพนธ์ในสมัยรสองรสามใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ซึ่งท่านเองก็ได้รับแรงบันดาลใจมาจากคัมภีร์ที่เก่าแก่กว่านั้นอีก อย่างลลิตวิสตาระ ที่น่าจะเขียนขึ้นช่วงพศ สามร้อยถึงห้าร้อย นู่นเลยค่ะ
อืม เก่าเหมือนกันนะครับ
แต่ว่าถ้าจะเอาแบบแหล่งข้อมูลหลักจริง ๆ เลยนะคะ ก็ต้องย้อนไปที่พระไตรปิฎก
ซึ่งพระไตรปิฎกนี่ตอนแรกก็ไม่ได้จดบันทึกเป็นเล่มๆแบบที่เราเห็นกันใช่ไหมครับ เหมือนกับว่าเป็นการท่องจำบอกต่อกันมาก่อน
ถูกต้องค่ะ เป็นการท่องจำหรือที่เรียกว่ามุขปาฐะ สืบต่อกันมาหลายร้อยปีเลยนะคะ กว่าจะมีการสังคายนาแล้วก็จดบันทึกเป็นลายลักษณ์อักษรครั้งแรกจริง ๆ ก็ที่ศรีลังกา
นานเหมือนกันนะครับกว่าจะจดลง
ใช่ค่ะ ประมาณพศ สี่ร้อยสามสิบสาม นู่นเลย ส่วนฉบับที่เก่าแก่ที่สุดที่เรามีเหลืออยู่ตอนนี้ก็อายุน่าจะราวๆพันปีเองค่ะ
อันปีก็ถือว่าเก่ามากแล้วนะครับ
ค่ะ แต่เทียบกับพุทธกาลก็ยังห่างอยู่ แล้วก็มีประเด็นเรื่องการนับพศอีกนิดหน่อยค่ะ คือมันไม่ตรงกันเป๊ะ
อ้าวเหรอครับ เป็นยังไงครับ
ๆ อย่างของไทยเราจะเริ่มนับพศหนึ่งเนี่ยคือหลังพระพุทธเจ้าปรินิพพานไปแล้วหนึ่งปี แต่ทางศรีลังกาเขาเริ่มนับทันทีเลย
อ๋อ ต่างกันปีหนึ่ง
ใช่ค่ะ แล้วพวกนักวิชาการตะวันตกที่เขาพยายามเทียบศักราชจากจารึกพระเจ้าอโศก กับบันทึกของทางฝั่งกษัตริย์กรีก เขาก็คำนวณออกมาอาจจะคลาดเคลื่อนไปอีกประมาณ หกสิบ ปีเลย
โอ้โห ต่างกันเยอะเหมือนกันนะครับ
ค่ะ มันก็เลยทำให้เห็นว่าการระบุเวลาในอดีตเป๊ะๆเนี่ย มันไม่ใช่เรื่องง่ายเลย
เข้าใจเลยครับ แสดงว่าการจะตามหาความจริงเรื่องนี้ เราต้องดูหลักฐานหลาย ๆ อย่างประกอบกันมาก
ถูกต้องค่ะ ต้องใช้ทั้งเอกสาร โบราณคดี โบราณวัตถุ มาประติดประต่อกัน
ๆ งั้นเรามาเริ่มแกะรอยกันเลยดีกว่าครับ เป้าหมายวันนี้ก็คือ ลองสำรวจหลักฐานเหล่านี้ดู ว่ามันบ่งชี้ถึงการมีอยู่จริงของพระพุทธเจ้า แล้วก็เหตุการณ์สำคัญต่าง ๆ ในพุทธประวัติ ได้น่าเชื่อถือแค่ไหน
ได้เลยค่ะ เริ่มจากหลักฐานทางโบราณคดีก่อนเลยไหมคะ อันนี้น่าจะชัดเจนเห็นภาพง่ายหน่อย
ดีเลยครับ
คือสถานที่สำคัญสำคัญที่พูดถึงในพระไตรปิฎกนะคะ โดยเฉพาะสังเวชนียสถานสี่แห่ง
ที่ประสูติตรัสรู้แสดงปฐมเทศนาปรินิพพานใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ลุมพินี พุทธคยา สารนาถ กุสินารา รวมถึงที่อื่นๆอีกหลายที่เลยนะคะ ที่เอ่ยถึงในพระไตรปิฎกเนี่ย คือมันมีอยู่จริง แล้วนักโบราณคดีเขาก็ขุดค้นพบตำแหน่งที่ค่อนข้างจะแน่นอนแล้วด้วย
โห นี่น่าทึ่งนะครับ ผ่านมา สองพัน กว่าปี เรายังระบุตำแหน่งกันได้ค่อนข้างแม่น ใครเป็นคนบุกเบิกเรื่องนี้ครับ
เดอร์คันนิงแฮมค่ะ เป็นนักโบราณคดีชาวอังกฤษสมัยที่อังกฤษปกครองอินเดีย
ครับ
ท่านใช้บันทึกการเดินทางของพระชาวจีนรูปหนึ่ง คือเสียนจังหรือที่เราคนไทยจะคุ้นชื่อพระถังซัมจั๋งมากกว่า
อ๋อ พระถังซัมจั๋งในไซอิ๋วน่ะเหรอครับ
คนละคนกับในนิยายนะคะ อันนั้นแต่งเติมไปเยอะ แต่พระเสียนจังหรือพระถังซัมจั๋งเนี่ยมีตัวตนจริงในประวัติศาสตร์ค่ะ ท่านเดินทางไปอินเดียจริง ๆ เมื่อประมาณพศ หนึ่งพันหนึ่งร้อย เพื่อไปศึกษาพุทธศาสนา แล้วก็จดบันทึกการเดินทางไว้ละเอียดมาก
อ๋อ เป็นบันทึกจริง ๆ ไม่ใช่นิยาย
ใช่ค่ะ บันทึกท่านนี่แม่นยำมาก เซอร์คันนิงแฮมก็เลยใช้เป็นเหมือนลายแทง แกะรอยตามไปเรื่อยๆ จนไปเจอสถานที่สำคัญต่าง
สุดยอดเลยครับ แล้วเจอแค่สถานที่อย่างเดียวหรือมีอย่างอื่นด้วยครับ
ๆ มีสำคัญกว่านั้นอีกค่ะ คือการค้นพบหลักฐานที่เป็นลายลักษณ์อักษรที่เก่าแก่มากๆ นั่นก็คือจารึกบนเสาหินของพระเจ้าอโศกมหาราช
อ๋อ จารึกพระเจ้าอโศก อันนี้สำคัญมากเลยใช่ไหมครับ ถึงจะสร้างหลังพุทธกาลไปแล้วเอ่อประมาณ สองร้อย กว่าปี
ชิ้นหนึ่งเลยที่ช่วยยืนยันเรื่องราวสถานที่ในพุทธประวัติได้ชัดเจนมาก
มีตัวอย่างที่ชัดๆไหมครับว่าจารึกบอกอะไรบ้าง
ที่ชัดที่สุดเลยก็คือจารึกที่ลุมพินีค่ะ ตรงเสาหินเนี่ยระบุไว้เลยประมาณว่า ณที่นี้คือสถานที่ประสูติของพระศากยมุนีพุทธเจ้า
ระบุชัดขนาดนั้นเลย
ค่ะ แล้วพระเจ้าอโศกยังประกาศในจารึกนั้นด้วยนะคะว่า ให้หมู่บ้านลุมพินีเนี่ยได้รับการยกเว้นภาษีด้วย
หูมีเรื่องยกเว้นภาษีด้วย แสดงว่าไม่ใช่แค่เรื่องศาสนา แต่เป็นเรื่องการปกครองด้วย
ใช่ค่ะ มันให้รายละเอียดที่เจาะจงมาก แล้วความน่าเชื่อถือของจารึกบนหินเนี่ย มันก็มีมากกว่าบันทึกบนใบลานอย่างพระไตรปิฎกที่อาจจะคัดลอกต่อๆกันมาแล้วคลาดเคลื่อน หรือเสื่อมสลายไปตามเวลาได้ง่ายกว่า
จริงด้วยครับ หินมันทนกว่าเยอะ
ดังนั้นจารึกพระเจ้าอโศกนี่เหมือนเป็นหมุดหมายสำคัญเลยค่ะ ที่ปักลงไปในประวัติศาสตร์ ช่วยยืนยันว่าสถานที่เหล่านี้มีอยู่จริง และเกี่ยวข้องกับพระพุทธเจ้าจริง ๆ
พอมีสถานที่มีจารึกยืนยันแล้ว มันก็ทำให้เราอยากรู้ไปถึงหลักฐานที่เอ่อใกล้ชิดตัวพระองค์มากที่สุดเลยนะครับ คือเรื่องพระบรมสารีริกธาตุหรือว่ากระดูก
ค่ะ
เรื่องนี้มีการค้นพบที่น่าเชื่อถือทางโบราณคดีจริง ๆ บ้างไหมครับ เพราะปัจจุบันเราก็ได้ยินเรื่องพระธาตุกันบ่อยมาก จนบางทีก็อืมไม่แน่ใจว่าอันไหนจริง อันไหนยังไง
เป็นคำถามที่ดีมากค่ะ เพราะมันมีการค้นพบที่สำคัญมาก ๆ และมีหลักฐานยืนยันชัดเจนทางโบราณคดีเลย คือการขุดค้นที่เมืองกบิลพัสดุ
เมืองของพระองค์เองเลย
ใช่ค่ะ เมืองของศากยวงศ์ซึ่งเป็นหนึ่งใน แปด เมืองที่ได้รับส่วนแบ่งพระบรมธาตุไปหลังปรินิพพานนะคะ เมื่อปีคศ หนึ่งพัน พันแปดร้อยเก้าสิบแปด มีนักโบราณคดีชื่อวิลเลียมเปเป้เขาขุดเจอสถูปโบราณ แล้วก็เจอผอบหินข้างใน
ครับ แล้วในผอบมีอะไรครับ
ในผอบหินใบใหญ่นั้น มีผอบเล็กๆ อีกหลายใบเลยค่ะ แล้วก็มีชิ้นส่วนกระดูกอยู่จริง
แล้วรู้ได้ยังไงครับว่าเป็นของพระพุทธเจ้า
ๆ จุดสำคัญอยู่ตรงนี้ค่ะ คือบนผอบใบหนึ่ง มีจารึกเป็นอักษรพามี
อักษรยุคเก่าเลย
ใช่ค่ะ เป็นอักษรยุคพระเจ้าอโศกเลย จารึกไว้ทำนองว่า ที่นี่บรรจุพระบรมสารีริกธาตุของพระพุทธเจ้าผู้เป็นที่เคารพสักการะแห่งสากยวงศ์
โอ้โห มีจารึกระบุชัดเจน
ยังไม่หมดแค่นั้นค่ะ ที่น่าทึ่งกว่าคือ ตอนที่เขาขุดลึกลงไปอีก ใต้ฐานสถูปเดิมที่เจอผอบยุคพระเจ้าอโศกเนี่ย เขาไปเจอผอบดินเผาอีกชุดหนึ่ง ซึ่งเก่ากว่ายุคพระเจ้าอโศกลงไปอีก
เก่ากว่าอีกชั้นหนึ่ง
ค่ะ คาดกันว่าน่าจะเป็นผอบชุดดั้งเดิมจริง ๆ ตั้งแต่สมัยหลังพุทธกาลไม่นานเลยด้วยซ้ำ
โห อันนี้คือหลักฐานแน่นมากเลยนะครับ แล้วลักษณะพระธาตุที่เจอเป็นยังไงครับ เหมือนที่เราเห็นเห็นกันไหม
เอ่อที่เจอในตอนนั้นนะคะ เป็นชิ้นส่วนกระดูกมนุษย์จริง ๆ ค่ะ ที่ผ่านการเผามาตามธรรมเนียมโบราณ ซึ่งก็อาจจะต่างจากสิ่งที่เราอาจจะเห็นกันในปัจจุบันบ้าง ที่บางครั้งอาจจะไม่ใช่กระดูกจริง ๆ แต่เป็นวัสดุอื่น เช่นหิน กรวด หรือบางทีก็เป็นสารกันชื้นที่นำมาใส่ไว้แล้วเรียกว่าพระธาตุ
อ๋อ ครับครับ เข้าใจครับ
เพราะฉะนั้นการค้นพบที่กบิลพัสดุนี้เลยสำคัญมาก ในแง่ของการยืนยันตัวตนเชิงกายภาพนะคะ
เหมือนผมเคยได้ยินว่าพระธาตุชุดที่กบิลพัสดุเนี่ยมีส่วนมาถึงเมืองไทยด้วยเหรอครับ
ใช่แล้วค่ะ มีส่วนหนึ่งที่เปเป้ขุดพบเนี่ย ทางรัฐบาลอังกฤษที่ปกครองอินเดียตอนนั้น เขามอบให้กับสยามในสมัยรัชกาลที่ ห้า
ครับ
โดยการประสานงานของพระองค์เจ้าปฤษฎางค์ ซึ่งต่อมารห้า ก็โปรดเกล้าให้อัญเชิญมาประดิษฐานไว้ที่บรมบรรพตวัดสระเกต หรือภูเขาทองที่กรุงเทพนี่เองค่ะ
อ๋อ ที่ภูเขาทองนี่เอง แสดงว่าที่ภูเขาทองก็มีพระบรมสารีริกธาตุที่สืบได้ถึงการค้นพบทางโบราณคดีเลย
ถูกต้องค่ะ ถือเป็นที่หนึ่งที่มีหลักฐานรองรับชัดเจน นอกจากที่กบิลพัสดุก็ยังมีการค้นพบสำคัญอีกที่นะคะ คือที่เมืองเวสาลี
เมืองเวสาลี
ค่ะ ในสถูปเก่าแก่ที่เรียกว่าปาวาลเจดี ที่เชื่อว่าเป็นจุดที่พระองค์ทรงปลงอายุสังขารนะคะ เขาขุดเจอสถูปที่สร้างทับซ้อนกันถึงสี่สมัย ชั้นในสุดเป็นสถูปดินเลย ยุคพุทธกาล แล้วก็มีผอบหินบรรจุพระบรมธาตุอยู่ข้างในเหมือนกัน
โอ้โห ฟังดูแล้ว หลักฐานทางโบราณคดี ทั้งสถานที่จารึก แล้วก็พระบรมสารีริกธาตุเนี่ย ค่อนข้างจะหนักแน่นมากเลยนะครับ
ใช่ค่ะ ถือว่าหนักแน่นพอสมควรเลย
ทีนี้ถ้าเราลองเปลี่ยนมุมมองมาดูที่ตัวบุคคล คือเจ้าชายสิทธัตถะ ในบริบทสังคมการเมืองสมัยนั้นบ้างเหรอครับ การเป็นเจ้าชายอยู่ในวังออกบวช มันมีอะไรที่ลึกกว่าที่เราอ่านอ่านกันในพุทธประวัติฉบับย่อๆไหมครับ
อืม เป็นประเด็นที่น่าสนใจมากค่ะ คืออย่างแรกต้องเข้าใจบริบทของแคว้นกบิลพัสดุกับตระกูลสากยะก่อน
ครับ
จากหลักฐานโบราณคดีที่เขาขุดเจอซากเมืองซากกำแพงวังแล้วเนี่ย พบว่ากบิลพัสดุเป็นแคว้นที่เล็กมากๆค่ะ
เล็กขนาดไหนครับ พอจะนึกภาพออกไหมครับ
อาจจะประมาณสนามหลวง หรือมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ท่าพระจันทร์เท่านั้นเองค่ะ
ฮะ เล็กขนาดนั้นเลยเหรอครับ ผมนึกว่าต้องเป็นอาณาจักรใหญ่โตมีปราสาทสามฤดูอลังการ
ไม่ใช่เลยค่ะ เป็นแคว้นเล็กๆ แล้วก็อยู่ภายใต้อิทธิพลของแคว้นที่ใหญ่กว่า คือแคว้นโกศลอีกทีหนึ่ง
การที่แคว้นเล็กขนาดนี้ ยิ่งทำให้การตัดสินใจสละบัลลังก์ออกบวชมันดู เป็นการตัดสินใจที่เอ่อพลิกผันมาก ๆ เลยนะครับ
ใช่ค่ะ แล้วการที่ท่านอยู่ในวังถึง ยี่สิบเก้า ปีเนี่ย อาจจะไม่ได้มีแต่ด้านสุขสบายอย่างเดียวนะคะ
หมายความว่ายังไงครับ
อย่าลืมคำทำนายตอนประสูติที่ว่าถ้าอยู่ครองราชย์จะได้เป็นจักรพรรดิ ถ้าออกบวชได้จะเป็นศาสดาเอก
ครับคำทำนายนี้ดังมาก
แน่นอนว่าพระเจ้าสุทโธทนะพระบิดาก็อยากให้ลูกชายครองราชย์สืบทอด แต่ในขณะเดียวกันคำทำนายเรื่องจักรพรรดินี้แหละค่ะ ที่อาจจะทำให้เจ้าชายสิทธัตถะกลายเป็นเป้าหมาย หรือเป็นภัยคุกคามในสายตาของแคว้นใหญ่ ๆ อย่างโกศลหรือมคธได้
อ๋อ จริงด้วยสิครับ ถ้ามีคำทำนายว่าจะเป็นใหญ่ขนาดนั้น แคว้นอื่นก็ต้องจับตามอง
ใช่ค่ะ เพราะฉะนั้นการที่ถูกจำกัดบริเวณอยู่ในวัง อาจจะมีเหตุผลเรื่องความปลอดภัย หรือเรื่องการเมืองเข้ามาเกี่ยวด้วย ไม่ใช่แค่ประคบประหงมอย่างเดียว มันอาจจะเป็นแรงกดดันตั้งแต่เด็กเลยก็ได้
แล้วแรงกดดันตรงนี้ก็อาจจะเป็นส่วนหนึ่งที่ผลักดันให้ท่านหาทางออกอื่น จนนำไปสู่การออกบวชที่เหมือนการปฏิวัติเรื่องวรรณะด้วยใช่ไหมครับ
มองแบบนั้นได้เลยค่ะ การตัดสินใจออกผนวดเนี่ยมันเลยไม่ใช่แค่หนีความวุ่นวายหรือเบื่อหน่ายโลก แต่เป็นการเลือกเส้นทางใหม่โดยสิ้นเชิง แล้วสัญลักษณ์ที่สำคัญมากคือการตัดพระเมาลีหรือมวยผม
การโกนผมนี่สำคัญยังไงครับ
มันไม่ใช่แค่โกนผมธรรมดาค่ะ แต่ในอินเดียยุคนั้นเนี่ยการไว้มวยผมหรือเกล้าผม มันเป็นเครื่องหมายบอกวรรณะ พวกกษัตริย์ พราหมณ์ แพศย์จะไว้ผมได้ ส่วนพวกศูทรหรือจัณฑาลเนี่ยต้องโกนผม
อ๋อเหรอครับ เพิ่งรู้เลย
การที่เจ้าชายสิทธัตถะตัดมวยผมทิ้ง จึงเป็นสัญลักษณ์ของการทิ้งสถานะเดิม คือวรรณะกษัตริย์ และเป็นการปฏิเสธระบบวรรณะทั้งหมดไปเลย เพราะการโกนผมแบบนั้นเท่ากับประกาศตนเป็นสมณะ ซึ่งในสายตาคนยุคนั้นอาจจะถูกมองว่าอยู่ในระดับเดียวกับพวกศูทรเลยด้วยซ้ำ
โห นี่มันเป็นการกระทำที่ท้าทายสังคมมากเลยนะครับ
ใช่ค่ะ ในพระไตรปิฎกเราจะเห็นคำเรียกพระสงฆ์ว่า สมณะโล้น บ้าง สมณสูตรบ้าง ก็สะท้อนมุมมองนี้แหละค่ะ
ทางสังคมเลย ชัดเจนขึ้นมากเลยครับ กล้าที่จะท้าทายโครงสร้างวรรณะที่มันแข็งแกร่งมากๆ ในอินเดียยุคนั้น
ค่ะ เป็นการปฏิเสธความเหลื่อมล้ำอย่างสิ้นเชิง แล้วก็เปิดโอกาสให้คนทุกวรรณะ ไม่ว่าจะสูงต่ำแค่ไหน เข้ามาศึกษา ปฏิบัติธรรม ได้อย่างเท่าเทียมกัน ซึ่งมันต่างจากศาสนาพราหมณ์เดิมมากๆ นี่เป็นมิติทางสังคมที่สำคัญที่ช่วยให้เราเข้าใจพุทธประวัติได้ลึกซึ้งขึ้นค่ะ
น่าสนใจมากครับ การเข้าใจบริบทประวัติศาสตร์ สังคมแบบนี้ทำให้เรามองเรื่องราวต่างๆ ได้เอ่อมีมิติมากขึ้นจริง ๆ ทีนี้ถ้าเราลองมาดูบุคคลหรือเหตุการณ์ที่บางทีก็ดูเหมือนจะเอ่อเหนือธรรมชาติ หรือเป็นปาฏิหาริย์หน่อยๆ บ้างล่ะครับ อย่างพระเจ้ามิลิน หรือองคุลิมานเนี่ยมีตัวตนจริงไหมครับ
พระเจ้ามิลินหรือถ้าชื่อจริง ๆ คือเมนันเดอร์ที่หนึ่งนะคะ ท่านเป็นกษัตริย์เชื้อสายกรีกที่มีตัวตนจริงในประวัติศาสตร์ค่ะ
เป็นฝรั่งเลยเหรอครับ
เชื้อสายกรีกค่ะ ปกครองอาณาจักรอยู่แถวๆตะวันตกเฉียงเหนือของอินเดีย ยุคหลังพระเจ้าอาโศกมาหน่อย มีเหรียญ มีบันทึกยืนยันตัวตนอยู่จริงค่ะ แล้วที่สำคัญคือ มีบันทึกบทสนทนาที่ท่านถามตอบปัญหาพุทธศาสนากับพระเถระรูปหนึ่ง คือพระนาคเสน
อ๋อ คัมภีร์มิลินทปัญหาใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ในนั้นพระเจ้ามิลินเองก็เคยถามพระนาคเสนเหมือนกันนะคะว่า พระพุทธเจ้ามีจริงหรือเปล่า
ขนาดกษัตริย์ยุคนั้นยังสงสัยเลยนะครับ แล้วองคุลิมาลล่ะครับ มหาโจรปัดนิ้วคน อันนี้มีเค้าความจริงแค่ไหนครับ
องคุลิมานี่มีเค้าโครงเรื่องจริงในพระไตรปิฎกนะคะ คือท่านเป็นโจรที่โหดเหี้ยมน่ากลัวมากจริง ๆ ขนาดพระเจ้าปเสนทิโกศลยังต้องเตรียมทัพไปปราบเลย
ครับ
แต่ผู้รายละเอียดปลีกย่อยเช่น เรื่องที่ว่าถูกอาจารย์หลอกให้ไปฆ่าคนพันคนเพื่อเอาวิชาอะไรแบบนี้ค่ะ อันนี้น่าจะเป็นการขยายความเพิ่มเติมในคัมภีร์รุ่นหลังที่เรียกว่าอรรถกถา เพื่อให้เรื่องมันดูมีสีสันมีคติสอนใจมากขึ้น
อ๋อ คือตัวละครหลักมีจริง แต่รายละเอียดอาจจะเสริมเข้ามา
ประมาณนั้นค่ะ แต่ตัวตนในฐานะมหาโจรชื่อดัง แล้วก็การกลับใจมาบวชในพุทธศาสนาเนี่ย น่าจะมีมูลความจริงอยู่ แล้วก็มีบันทึกว่าพบตำแหน่งที่คาดว่าเคยเป็นที่พักของท่านสมัยเป็นโจรด้วยนะคะ
โห มีระบุตำแหน่งด้วย แล้วเหตุการณ์สำคัญสำคัญล่ะครับ อย่างการบำเพ็ญทุกขกิริยา หรือวันสำคัญสำคัญทางศาสนา ที่ดูจะลงตัวเป๊ะๆ อย่างวันวิสาขาบูชาที่ประสูติตรัสรู้ปรินิพพานวันเดียวกัน หรือวันมาฆบูชา พระสงฆ์ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ รูปมาพร้อมกัน อันนี้เราจะเข้าใจจากมุมมองเหตุผลประวัติศาสตร์ได้ยังไงบ้างครับ
เรื่องการบำเพ็ญทุกขกิริยาอันนี้พระพุทธเจ้าท่านเล่าประสบการณ์ตรงไว้เองเลยค่ะ ว่าทรมานตัวเองหนักมาก โดยเฉพาะการอดอาหาร จนผอมเหลือแต่หนังหุ้มกระดูก ซึ่งการปฏิบัติแบบเนี้ยมันมีอยู่จริงในหมู่นักบวชยุคนั้น ก่อนที่ท่านจะพบว่า เอ๊ะ มันไม่ใช่ทาง แล้วก็เปลี่ยนมาเป็นทางสายกลาง
ครับ แล้ววันวิสาขบูชาล่ะครับ ที่ว่าเป็นวันเพ็ญเดือน หก ตรงกันทั้ง สาม เหตุการณ์เลย
เดือนหก แต่ก็มีมุมมองเชิงสัญลักษณ์ที่น่าสนใจอย่างที่ท่านพุทธทาสเคยอธิบายไว้เหมือนกันว่า มันอาจจะหมายถึงการเกิดของความเป็นพุทธะ คือการตรัสรู้ แล้วก็การดับของตัวตนเก่าของกิเลส ซึ่งมันเกิดขึ้นในขณะจิตเดียวกันณวันที่ตรัสรู้นั่นเอง
อ๋อ เป็นการตีความเชิงสัญลักษณ์
ก็เป็นมุมมองหนึ่งค่ะ ส่วนวันมาฆบูชาที่พระอรหันต์ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ รูปมาประชุมกันโดยไม่ได้นัดหมาย
ครับ อันนี้ดูอัศจรรย์มาก
อันนี้ก็พอจะอธิบายตามเหตุปัจจัยได้นะคะ คือพระ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ รูปเนี่ยไม่ใช่ใครที่ไหน แต่เป็นกลุ่มใหญ่สองกลุ่มที่เพิ่งบวชได้ไม่นาน คือกลุ่มฉัตรดิน สามพี่น้อง มีบริวาร หนึ่งพัน รูป กับกลุ่มของพระสารีบุตรพระโมคคัลลานะอีก สองร้อยห้าสิบ รูป
อ๋อ เป็นกลุ่มที่เพิ่งเข้ามาบวชใหม่
ใช่ค่ะ แล้วทั้งหมดเป็นเอหิภิกขุอุปสัมปทา คือพระพุทธเจ้าบวชให้เอง แล้วก็บรรลุอรหันต์หมดแล้วด้วย การที่ท่านจะเดินทางมาเข้าเฝ้าพระศาสดาในวันเพ็ญเดือนสามซึ่งเป็นวันอุโบสถ หรือวันสำคัญทางศาสนาอยู่แล้วเนี่ย ก็อาจจะไม่ใช่เรื่องเหนือธรรมชาติซะทีเดียว พระพุทธองค์เห็นการประชุมที่มันพร้อมเพรียงกันด้วยองค์ประกอบพิเศษแบบนี้ คือเป็นเอหิภิกขุทั้งหมด เป็นอรหันต์ทั้งหมด มาเองโดยไม่ได้นัดหมายล่วงหน้า แล้วก็เป็นวันเพ็ญเดือนมาฆะพอดี ท่านก็เลยทรงแสดงโอวาทปาติโมกข์ซึ่งถือเป็นหัวใจของคำสอนขึ้นมา
พอฟังคำอธิบายแบบเป็นเหตุเป็นผลแล้ว มันก็ไม่ได้ทำให้ความสำคัญของวันเหล่านี้ลดลงเลยนะครับ แต่กลับทำให้เราเห็นภาพชัดขึ้น
ใช่ค่ะ
ทีนี้มาถึงเรื่องที่ดูเป็นปาฏิหาริย์จ๋าๆเลยครับ อย่างตอนประสูติที่ว่าวเดินได้เจ็ดก้าวมีดอกบัวมารองรับ หรือตอนนั่งสมาธิแล้วมีพญานาคมาแผ่พังพานปกป้อง อันนี้เราควรมองยังไงดีครับ
เรื่องพวกนี้นะคะเป็นตัวอย่างที่ดีเลยของการมองได้สองแบบ คือมองแบบบุคลาธิฐานกับธรรมาธิฐาน
บุคลาธิฐานกับธรรมาธิฐานต่างกันยังไงครับ
บุคลาธิฐานก็คือมองตามตัวหนังสือตามเรื่องราวเลยค่ะ ว่าเป็นเรื่องอัศจรรย์ที่เกิดขึ้นกับบุคคลจริงๆ ส่วนธรรมาธิฐานคือการมองลึกลงไปว่าเรื่องราวนั้นๆน่ะมันมีนัยยะ หรือเป็นสัญลักษณ์แทนหลักธรรมอะไรซ่อนอยู่หรือเปล่า
อย่างการเดินเจ็ดก้าวถ้ามองแบบธรรมาธิฐานจะหมายถึงอะไรครับ
ก็อาจจะตีความได้ว่าเป็นสัญลักษณ์แทนโพชฌงค์เจ็ดค่ะ คือธรรมะเจ็ดอย่างที่เป็นองค์ประกอบของการตรัสรู้
อ๋อ โพชฌงค์เจ็ด
หรือถ้าจะมองในทางกายภาพนะคะ ก็มีคนอธิบายว่า ทารกที่คลอดในท่ายืน ซึ่งเชื่อว่าพระนางสิริมหามายาประสูติพระโอรสในท่ายืนเกาะกิ่งสาละเนี่ย พอเท้าแตะพื้นอาจจะมีปฏิกิริยาตอบสนองอัตโนมัติหรือ reflex นะคะ ที่ทำให้ดูเหมือนก้าวเดิน คนที่เห็นก็อาจจะตีความไปในเชิงอัศจรรย์ ส่วนดอกบัวก็เป็นสัญลักษณ์ของความบริสุทธิ์ การเกิดในโลกแต่ไม่แปะเปื้อนอยู่แล้ว
แล้วเรื่องพญานาคปรกหรือพระปางนาคปรกที่เราเห็นกันบ่อยๆแล้วครับ
ในพระไตรปิฎกมีเล่าถึงเหตุการณ์ช่วงหลังตรัสรู้ใหม่ๆค่ะว่า มีฝนตกหนักแล้วก็มีพญานาค ซึ่งอาจจะหมายถึงงูใหญ่จริงๆก็ได้นะคะ ชื่อมุจลิน มาขดตัวเจ็ดรอบ แล้วก็แผ่พังพาน ปกป้องพระองค์จากลมฝนแต่รูปแบบศิลปะที่เราคุ้นเคยกันมากๆ
ครับ
ที่เป็นพระพุทธรูปนั่งอยู่บนตัวนาคเลย อันนั้นอาจจะได้รับอิทธิพลมาจากความเชื่อทางศาสนาฮินดูเรื่องพระนารายณ์บรรทมสินธุ์บนพญาอนันตนาคราช เพื่อแสดงความยิ่งใหญ่
อ๋อ มีอิทธิพลจากศาสนาอื่นด้วย
ค่ะ แต่ถ้ามองในเชิงธรรมาธิษฐานนะคะ ก็อาจจะตีความได้ว่า จิตที่สงบตั้งมั่นในสมาธิแล้ว เหมือนพระพุทธเจ้าตอนนั้น ย่อมได้รับการคุ้มครองจากกิเลสหรืออุปสรรคต่างๆ เหมือนลมฝน เหมือนมีกรอบป้องกัน หรือเหมือนบ้านที่หลังคามุงดีแล้ว ฝนก็รั่วรดเข้ามาไม่ได้ประมาณนั้นนะคะ
อืม การมองเรื่องปาฏิหาริย์ผ่านเลนส์ของธรรมาธิษฐานนี่ มันเปิดมุมมองเราไปเลยนะครับ จากเรื่องเหลือเชื่อกลายเป็นบทเรียนทางธรรมที่ลึกซึ้งไปเลย
ใช่ค่ะ
หัวใจสำคัญก็คือ เราต้องไม่ไปติดอยู่แค่เปลือกนอกหรือเรื่องราว แต่พยายามทำความเข้าใจสาระหรือแก่นธรรม ที่ท่านต้องการจะสื่อสารออกมา
ถูกต้องที่สุดเลยค่ะ นั่นคือสิ่งสำคัญที่สุดในการศึกษาพุทธประวัติ รวมถึงคำสอนต่างๆ ไม่ว่าจะดูมหัศจรรย์พันลึกแค่ไหน แก่นแท้จริงๆ ก็คือธรรมะที่จะนำไปสู่การปฏิบัติเพื่อความพ้นทุกข์ค่ะ
มาถึงช่วงท้ายของพระชนชีพล่ะครับ ทำไมพระพุทธองค์ท่านถึงเลือกเมืองเล็กๆ อย่างกุสินารา เป็นสถานที่ปรินิพพานล่ะครับ ทั้งๆที่เมืองใหญ่อย่างราชคฤห์หรือสาวัตถีก็มีคนศรัทธาท่านเยอะแยะ
พระอานนท์ก็เคยทูลถามคำถามนี้เหมือนกันค่ะ พระพุทธองค์ก็ตรัสตอบทำนองว่าถ้าไปปรินิพพานในเมืองใหญ่ ๆ ที่มีกษัตริย์มีอำนาจมาก อาจจะเกิดสงครามแย่งชิงพระบรมสารีริกธาตุกันได้
อ๋อ การสงคราม
ค่ะ แต่กุสินาราเป็นเมืองเล็กๆ ของพวกมัลลกษัตริย์ ซึ่งคงไม่มีกำลังพอจะไปรบกับทัพใหญ่ ๆ ได้ ก็เลยมีแนวโน้มที่จะต้องแบ่งปันพระธาตุกันมากกว่า แล้วที่สำคัญคือที่เมืองนี้นะคะ มีพราหมณ์คนหนึ่งชื่อโทนะ ซึ่งเป็นที่เคารพนับถือของกษัตริย์แคว้นต่างๆ มาก
โทนพราหมณ์
ใช่ค่ะ ท่านสามารถทำหน้าที่เป็นคนกลาง ไกล่เกลี่ย แล้วก็แบ่งพระธาตุให้กษัตริย์เมืองต่างๆ ได้อย่างยุติธรรม ซึ่งในความเป็นจริงก็เกิดขึ้นตามนั้นจริง ๆ ค่ะ โทนพราหมณ์เป็นผู้แบ่งพระธาตุ
เป็นการมองการไกลมากๆเลยนะครับ เพื่อป้องกันความขัดแย้งที่จะตามมา
ถูกต้องค่ะ แล้วก็มีอีกเหตุผลหนึ่งคือ ท่านต้องการจะแสดงธรรมเรื่องความไม่เที่ยง โดยยกเอาอดีตของเมืองกุสินาราเองมาสอน ในพระสูตรชื่อ มหาสุทัศนสูตร
เล่าเรื่องอะไรเหรอครับ
ท่านเล่าว่าในอดีตเนี่ยเมืองกุสินาราเคยยิ่งใหญ่มาก ชื่อเมืองกุสาวดี มีความเจริญรุ่งเรือง แต่ปัจจุบันก็เสื่อมโทรมลงเป็นเมืองเล็กๆ เพื่อย้ำเตือนว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันไม่จีรังยั่งยืนนะ แล้วก่อนที่ท่านจะปรินิพพาน ท่านก็ได้ให้โอวาทครั้งสุดท้าย หรือปัจฉิมโอวาทที่สำคัญมากๆไว้ด้วย
คืออะไรครับ
ท่านตรัสกับพระอานนท์แล้วก็ภิกษุทั้งหลาย ประมาณว่า ดูก่อนอานนท์ธรรมและวินัยอันใดที่เราแสดงแล้ว บัญญัติแล้วแก่พวกเธอ ธรรมและวินัยอันนั้นจักเป็นศาสดาของพวกเธอ เมื่อเราล่วงลับไปแล้ว
โอ้โห
นี่คือการเน้นย้ำเลยค่ะว่าให้ยึดถือหลักการคือตัวพระธรรมวินัยคำสอนต่างๆ ไม่ใช่ให้ไปยึดติดที่ตัวบุคคล แม้แต่ตัวพระองค์เองก็ตาม
เป็นคำสอนที่ทรงพลัง แล้วก็ยังสำคัญมากๆกับพวกเราในปัจจุบันเลยนะครับ สุดท้ายนี้มีเกล็ดความรู้หรือความเข้าใจผิดอื่นๆ เกี่ยวกับพุทธประวัติที่น่าสนใจอีกไหมครับ พอจะแถมให้ได้ไหม
มีหลายเรื่องเลยค่ะ อย่างเช่นเรื่องต้นพระศรีมหาโพธิ์ที่พุทธคยา
ครับ ต้นโพที่ตรัสรู้
ต้นที่เราเห็นกันทุกวันนี้ที่พุทธคยาจริง ๆ เป็นหน่อรุ่นที่สี่แล้วนะคะ
อ้าว ไม่ใช่ต้นเดิมเหรอครับ
ไม่ใช่ค่ะ แต่ว่าหน่อที่แตกมาจากต้นเดิมจริง ๆ ในสมัยพุทธกาลเนี่ยถูกนำไปปลูกโดยพระนางสังฆมิตาเถรี ลูกสาวพระเจ้าอโศก ที่เมืองอนุราธปุระประเทศศรีลังกา
แล้วต้นนั้นยังอยู่ไหมครับ
ยังอยู่ค่ะ แล้วก็ได้รับการรับรองว่าเป็นต้นไม้ที่เก่าแก่ที่สุดในโลกที่มีบันทึกประวัติศาสตร์ยืนยันชัดเจน อายุ สองพันสามร้อย กว่าปีแล้วค่ะ
โห ไม่น่าเชื่อ หน่อดั้งเดิมจากต้นที่พระพุทธเจ้าตรัสรู้ ยังอยู่ สุดยอดเลยครับ แล้วเรื่องต้นสาละล่ะครับ ที่เกี่ยวกับตอนประสูติกับปรินิพพาน
อันเนี้ยก็มีความเข้าใจผิดกันเยอะค่ะ ต้นไม้ที่ถูกต้องจริง ๆ คือสาละอินเดียนะคะ ลักษณะจะคล้ายๆต้นรังของบ้านเรา
ครับ
ไม่ใช่ต้นสาละลังกา หรือที่บางทีเรียกต้นลูกปืนใหญ่ ที่ดอกสวยๆ ใหญ่ ๆ ที่เรานิยมปลูกกันตามวัดในเมืองไทย อันนั้นเป็นไม้จากอเมริกาใต้ค่ะ ไม่เกี่ยวกันเลย
จริงด้วย ผมเห็นบ่อยมากเลยตามวัดที่มีป้ายเขียนว่าต้นสาละ แต่เป็นต้นลูกปืนใหญ่
ใช่ค่ะ เป็นความเข้าใจผิดที่แพร่หลายมากๆเลย
ครับ แล้วเรื่องสุดท้ายครับ เรื่องรอยพระพุทธบาทที่เราเห็นตามวัดหรือตามภูเขาที่มีขนาดใหญ่มาก
รอยพระพุทธบาทส่วนใหญ่ที่เราเห็นกันนะคะ สร้างขึ้นภายหลังค่ะ เพื่อเป็นเครื่องระลึกถึงพระพุทธเจ้า ท่านเรียกว่าเป็นอุเทสิกเจดีย์อย่างหนึ่ง
ๆ อ๋อ ไม่ใช่รอยเท้าจริง ๆ
ไม่ใช่ค่ะ ส่วนขนาดที่ใหญ่โตก็ทำเป็นเชิงสัญลักษณ์ เพื่อแสดงถึงความยิ่งใหญ่ของพระพุทธคุณ ไม่ใช่ขนาดรอยพระบาทจริง ๆ ของพระองค์ท่านค่ะ
ชัดเจนเลยครับ ขอบคุณมากครับ จากที่เราคุยกันมาทั้งหมดวันนี้ ก็พอจะเห็นภาพรวมได้ชัดเจนขึ้นนะครับว่า การมีอยู่จริงของพระพุทธเจ้าในฐานะบุคคลสำคัญทางประวัติศาสตร์เนี่ยมันมีหลักฐานทั้งทางโบราณคดี จารึก เอกสารต่างๆ มาสนับสนุนอย่างค่อนข้างหนักแน่นเลยทีเดียว
ใช่ค่ะ
แม้ว่ารายละเอียดบางส่วนในพุทธประวัติที่เราได้ยินได้ฟังกันมา อาจจะมีการตีความ หรือเสริมแต่งในเชิงสัญลักษณ์เข้ามาบ้าง ตามยุคสมัยตามวัฒนธรรม
ค่ะ การศึกษาพุทธประวัติจากหลาย ๆ มุมมอง ทั้งประวัติศาสตร์ สังคม การเมือง หรือแม้จากการตีความเชิงสัญลักษณ์เนี่ย มันช่วยให้เราเข้าใจบริบทแวดล้อมต่าง ๆ แล้วก็อาจจะทำให้เราเข้าถึงแก่นแท้ของคำสอนได้ลึกซึ้งมากขึ้น
ครับ
แล้วอย่างที่คุยกันไปตอนท้าย สิ่งที่พระพุทธองค์ท่านเน้นย้ำไว้ก่อนปรินิพพานก็คือ ให้ยึดถือธรรมวินัย หรือหลักคำสอนเป็นสำคัญที่สุด ซึ่งสิ่งนี้แหละค่ะที่จะเป็นแสงสว่างนำทางพวกเราได้เสมอ
ครับ ก็น่าสนใจนะคะว่าพอเราได้รับดูข้อมูลทางประวัติศาสตร์เหล่านี้แล้วเนี่ย มุมมองที่เราเคยมีต่อเรื่องราวความมหัศจรรย์หรือปาฏิหาริย์ต่างๆ ในพุทธประวัติ มันจะเปลี่ยนไปบ้างไหม
อืม ก็น่าคิดนะคะ
และที่สำคัญกว่านั้นก็คือ การที่เราเข้าใจบริบททางประวัติศาสตร์และสังคมในยุคพุทธกาลมากขึ้นเนี่ย มันจะช่วยให้เราเห็นคุณค่า เห็นความหมายของคำสอน ที่ยังคงร่วมสมัยมากๆ และสามารถนำมาปรับใช้ได้จริง ในชีวิตปัจจุบันของเราได้อย่างไรบ้าง อันนี้คงเป็นคำถามที่ฝากให้ไปขบคิดกันต่อได้นะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากนะครับ
ยินดีค่ะ ขอบคุณค่ะ